ของเรานะครับประเพณีอีสานนะครับ
สวัสดีค่ะคุณพ่อแม่ค่ะ
บ้านคนจองกับมีการผูกคอต่อแขนให้ลูกให้หลานเพื่ออยู่ดีมีแห้งนะครับ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีนะคะนี่แม่เพนสวัสดีค่ะ
ปราศจากโรคปราศจากทุกสิ่งทุกอย่าง
สวยมากแม่เต่าสวัสดีค่ะ วันนี้เรานะคะจะไปร่วมแสดงความยินดีกับพี่เก่งนะคะ
มันมีหลานน้อยกับมา หลานสาวน้อยกับมา
เนื่องในวันขึ้นบ้านใหม่นะคะ
เวลาเยอะขนาดเยอะขนาดไอ้ง่ายผูกแขน นั่งไม่หากันไม่ลูก
บรรยากาศแบบคึกคืนครับพ่อแม่ พี่ถือให้หน่อย พี่นิวก็ได้ มาหนูถือให้
ครับผู้
ต้องถือกล้องอะไร
แขนให้ลูกให้หลานแล้วก็ออกไปใส่บาตรเลยก็ได้นะครับ นะครับ อ่าไปจัดเลยเปิดฝาบาตรนะทุกครับ เปิดฝาบาตรไป
ตอนนี้ถึงขั้นตอนนะคะผูกแขนให้เจ้าบ้านนะคะคุณพ่อกับคุณแม่
มาฮอดโดนไปแม่
เอาฝาเอาฝามาไล่
ฮอดโดนไปจ้ะ
ทิศตะวันออกของบาตร ให้เพิ่นได้ใส่บาตรขันน้ำของบ้าน
หอดเมื่อละ มีแต่แบ่งพันคือกันแหละครับเบิร์ดเลย
นะคะ
เนี่ย อืม ไม่ถึงแปด
จะไปไหน
แม่ที่ร่วมทำบุญมาเมื่อคืนนะคะ
นาที มีแบตไหมล่ะ
มีเสร็จยัง
อุ้ยเสือสวยแท้
มันไม่ครบแปดนาทีถ่ายใหม่หน่อย
ฮะ ของใครคะ
เอาสอบไปไปในห้อง
ใคร
กล้องก็เป็นมัวมัว
เข้าไป ในห้องเลย
เช็ดเลนส์กล้องก่อน
นะคะเราไป
เราก็จะได้จัดพิธีการทางนี้
เลนส์กล้องมัวมากเลยอะเนี่ย stop แล้วก็เช็ด
แสงมันเข้าตรงนี้ไงฝั่งเดียว
เมื่อคืนเราเตรียม
อันนี้สว่างกว่าอีก
เมื่อคืนเราเตรียมจัดงานเนาะไอ้จนเกือบสอดแจ้ง ตาบ่มืนเลย
นี่นะคะผู้คนกำลัง ไหลหลังเข้ามาในบ้านนะคะแล้วก็ออกไปด้วย
สวัสดีครับสวัสดีช่องเพื่อนลำเพลินโชว์ Official นะครับวันนี้ก็
ไปหนูสิไปแล้วมา
มาขึ้นบ้านใหม่นะครับ บ้าน พี่เก่ง พี่
นะคะก็คุณพ่อพอดี
ได้แล้วพี่เก่ง
โอ้ยเป็นตลาดสูงใจกับลูกกับหลานเนาะพ่อแม่พี่น้องยังให้ความเมตตาสงสารลูกหลาน
น้องฮักแพงก็อยากผูกนะ
ถือว่าเป็นคำว่าคำพ่อ
อยากมีฟิวแบบนี้บ้าง
นะครับของพ่อ
เดี๋ยวต่อแถวเข้าแล้วนะคะเพราะคิวเยอะมากตอนนี้
ลูกคนเมือง แต่ยังมีพ่อมีแม่รวมร่างที่ให้ความเมตตาตั้งใจลูกหลาน นะครับ มีความต่อสู้
นี่เป็นวันมื้อสันวันดีนะคะ
ในการขอขอบคุณ แม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับ ที่ได้มา
พี่ไม่ค่อยรู้แหมว่าพิธีกรรมเขาทำอะไรบ้างนะแม่ไม่ค่อยรู้เลย
เป็นข้อบุญทำการบ้านใหม่
แต่ว่าเขาจะเฮ็ดดีเลยแบบมี
ครับ
เออ
นอนมีอย่างพอ
ของแม่ผู้บัง
เออนี่ไม่ค่อยเห็นอันนี้แปลกใหม่มาก
แท่งพอ
เนี่ย
มีนอนมีอะไรเหมือนเจ้าบ้านทำเจ้าบ้านอยู่
อ่าต้องเรียนมานะครับเพื่อช่วยนะครับ
แต่ถ้าบ้านหนูไม่มี
ไม่มีเหมือนกัน
อ่ามาคนใหม่เชิญ
บ้านหนูจะเดินอ้อมอ่ะ
อืม
นะครับ เป็นบุญลาเป็น
อันนี้มีพูดกับบ้านพูดกับเทวดาพูดกับนู่นนี่นั่น
นี่ก็เป็นประเพณีอีสานของเราเป็นประเพณีของชาวพุทธ
เป็นบรรยากาศนะคะ
นะครับอ่าทางอันใหม่เอากับทำพิธีขึ้นบ้านใหม่เป็นสิริมงคลเอาเหรียญเราทำไว้นะครับนี่ อ่า เมื่อเป็นทำนั้นเลยเราก็จะเป็น
อุ้ยตื่นเบิร์ด อันนี้เหมือน
ก็จะทายตอนนั้น
เมื่อเป็นเกิดเกิดปัญญานะครับเราจะมาได้นะครับ
ที่ว่าเป็นนางผูนะไหมน่าจะติดพอดี
ลูกหลานก็เดินกัน อ่าลูกหลานไปนั่งก็ได้นะครับ
ย่ำ แบบคนหลายแฮงค่ะ ชาวบ้านหมู่บ้าน บ้านเขาเจ้าแบบฮักกัน อันนี้คือพ่อพราหมณ์ อันนี้คือแม่ชี
เป็นแม่ชีค่ะ
อ่าทางโอสานะครับอ่า
ไม่มีแต่คนแต่งขาวแต่หนูแต่งลายหมด
ใจเย็นๆจักหน่อยนะครับให้มันตกนะครับเพราะว่าเขาจะ จะ ทางอาตมาสวดมนต์นะครับเพราะว่าตอนนี้พระพุทธเจ้าได้รับประทานมาแล้ว
พอแล้ว ไปใส่บาตร
อ่าเมื่อท่านตะวันตกนะครับนะครับ
อันนี้เป็นสิภาพไปใส่บาตรเนี่ยค่ะ
ก็เลยลงลงลานมาก
อืม
แต่ขออาตมานิมนต์นะครับ อ่าหลวงพ่อหลวงพี่เขามาท่านในบ้านเลยครับขอขออาตมานิมนต์ครับ
แม่เทนบอกเราไปต้องไปใส่บาตร แม่เราว่าขี้ตม เอาเขามาใส่บาตร
เดี๋ยวเพิ่นจะพาไปใส่บาตรนะคะ
เอ่อทางญาติโยมเขาก็หลีก
เราไม่มีติบข้าวเหรอ
อ๋อเป็นแบบนี้
ทางให้หลวงพ่อเพิ่นเข้ามาจักหน้อยนะเด้อ
นะคะนี่
อันนี้จะมีทุกงาน
เอ่อ
มีทุกงาน
ของอีสานเพราะว่าเป็นการแบบ
อ่า เพราะว่าได้เข้ามาพักผ่อนในบ้าน
เฮ็ดบุญ
ขึ้นบ้านใหม่ต้องมีอันนี้ใช่ไหม
นะครับ ก็นิมนต์
ต้องมีบาตร
แต่เรา
ครับ
แบบนี้ใช่ไหม
ไม่มีข้าวอ่ะพี่ เดี๋ยวเราจะรอผูกแขนก่อน
<chuckles> เอาจากไหน
นั่นผู้ใด
จ้า
นั่นผู้ใด
<chuckles>
สวัสดีค่ะพ่อ
อันนี้
ค่ะแปล เขาน้ำเจ้าภาพเพิ่นมาใส่
อ๋อค่ะ
ขันมา
หาน้ำหาเคียงดื่มมาเลย
ขันเป็นแขกเด้
จ้า
ไหลหาน้ำหาเคียงดื่มมา
ที่ไทยบ้านเป็นไทยมาไผมามัน
อ๋อ
อ๋อ
อ่าพ่อสอน
จ้า
ไทยแขกไทยแขกต้องเอาอยู่บ้านเพิ่นมาใส่
ธรรมดานะครับเป็นงานหลายขั้นตอน
จัดไว้พุ่นแล้ว
นะครับ
จ้า
ก็อยากคุกคักในจักน้อย
แต่เราพักก่อน
<chuckles>
ที่เรา
ต่อยกันเหยียดต่อยกันทำนะครับผลไม้ละมือกัน
คุณตาบอกว่า ต้องไปเอาข้าวอยู่หลังบ้าน
เป็นการรุนแรงไป เฮามีความปรองดองสามัคคีกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันทุกสิ่งทุก
เจ้าใส่เนาะ
หนูอ่ะบ่มีเงินสบู่แขนเด้อแต่ว่าหนูอ่ะ หนูร่วมทำบุญกับพี่แล้ว
อ่า
สังคมให้โมง
<laughs>
ขอแล้วรับ ยอดการลัดคิว
เทวดารัดคิว
คิดคำอวยพรก่อน อวยพรว่าอย่างดีไอ
ก็ผูกปกติ
พี่อวยพรว่าอะไรดี
ก็อวยพรให้ผม
เดี๋ยวหนูมาเยือนบ่อยๆ
<laughs> ก็อวยพรแบบ feel ให้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่บ้านนู่นนี่นั่น <laughs> อันนี้ก็จะเป็นทีมงานนะคะของเรา ทางน้องแล้วก็คุณแม่แล้วก็ทีมงานนะคะ ร่วมแสดงความยินดีขึ้นบ้านใหม่นะคะ นี่นะคะ
พี่ดูไปต่อเดี๋ยวดูให้ พ่อเพื่อใครนะ อันนี้พี่ๆนะคะ จะร่วม
ฉันอวยพรฉันอวยพรไม่เป็น
เอ๊ะ
ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับยังบ่ทันผูกแขนลูกแขนหลานก็ขอเรียนเชิญนะครับทั้งในบ้านนะครับ
โอเคค่ะพ่อแม่ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวหนูขอตัวไปใส่บาตรก่อนเด้อ ขอให้ทุกท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ